สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อากาศดีกุ๊กไก่ออกมาเก็บผักป่า เสียมพร้อมมีดพร้อม ตะกร้าพร้อม ถุงก็พร้อม เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้มากับพี่มิกนะคะ กับเปาล่ายังไม่ได้นัดกัน เดี๋ยวไว้นัดกันแล้วมาใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นดงต้นดอกไม้สีม่วงที่เรียกว่า borraggine กินได้นะคะ ราคาแพงด้วยนะ ถ้ามีขายตามห้างในฤดูใบไม้ผลินะคะ รู้สึกมีต้นหนึ่งจะมีดอกเดี๋ยวกุ๊กไก่พาไปดูใกล้ๆ มีดอกตุมๆอยู่ด้วย นี่นะคะ หน้าตาของเขาดูง่ายนะ รสชาติหอมหวานนะคะ มันมีน้อยกุ๊กไก่ยังไม่เก็บ ฤดูใบไม้ผลินะจะเยอะเลยนะคะ นี่ลักษณะต้นเขานะคะ จะมีหนามเล็กๆที่ใบที่ก้าน ก้านอวบนะ เวลากินนะคะ ก็จะลอกเปลือกมันออก ก็จะกินด้านในมันได้ เจ้าผักชนิดนี้นะคะ ก็กินได้นะ แต่กุ๊กไก่ไม่ชอบนะ สังเกตใบนะคะ มีขน แล้วก็รสขม ไม่นุ่ม ไม่คือ ความอร่อยมีน้อยมากอะ่ะ เก็บลองเคยลองเก็บกินครั้งเดียวแล้วก็ไม่เก็บกินอีกเลยนะคะ เก็บผักป่านะคะ ต้องศึกษานะ และเมื่อเราศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ จะรู้เลยว่ามีหลายชนิดนะคะที่กินได้ แล้วเราก็เลือกเอาว่าอันไหนอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะเก็บผักชนิดด้วย ชื่อว่าชีเชอร์บิตา มันก็อร่อยพอใช้ได้นะคะ หน้าตาใกล้ๆก็จะมีขนเล็กๆที่ใบนะคะ เป็นขนปุยๆสีขาว ยิ่งใบอ่อนยิ่งมีขนเยอะนะ เดี๋ยววันนี้จะเลือกแบบกออ่อนๆ แล้วก็แบบสะอาดสะอาดสักหน่อย ขี้เกียจเอาไปเลือกเยอะนะคะ กุ๊กไก่เจอโสมฝรั่งต้นใหญ่จากตรงนี้นะคะ แถบเนี้ยไม่เคยเจอต้นใหญ่เลยนะ <laughs> เฮ้ยมาต้นแรกแล้วเดี๋ยวมันต้องมีอีก ก็ไม่ใหญ่มากอะเนาะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะ นี่กุ๊กไก่เห็นมีอีกตรงนี้ ใส่ตะกร้าผักป่าตรงนี้น้อยนะ เพราะว่าสังเกตคันดินนะคะ สัตว์ป่าเขาหนีหนาวลงมาจากบนภูเขาสูงอะ่ะ ทำคันดินพังหมดเลยเนาะ ผักมันก็เลยไม่โต เสียงเจี้ยวจ้าวนะคะ เมื่อกี้ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านออกมาเดินออกกำลังกาย มีเฉพาะคุณป้าสูงอายุเท่านั้นนะคะที่รู้จัก นอกนั้นนะ หลายคนไม่รู้จักเลยว่าผักพวกนี้คือผักอะไรนะคะ อันนี้เลอะไปหน่อย มันน่าภูมิใจเนาะ ที่แบบเราไม่ใช่ คนในถิ่นนี้ไม่ได้เกิดที่นี่ แต่เราก็รู้จักหลายอย่างที่คนที่นี่ไม่รู้จัก น่าภูมิใจมากเลยอะ คนสูงอายุที่นี่นะคะ คุยกับกุ๊กไก่รู้เรื่องนะ <laughs> คนสูงอายุนะคะมักจะรู้จัก ผักพวกนี้ ผักแสนอร่อยแสนโปรดของกุ๊กไก่มีน้อยมากนะ เดี๋ยวจะออกไปเก็บ ตรงที่พี่มิกจอดรถนะคะ ตรงนั้น กุ๊กไก่จะลองเก็บก้านของเจ้าดอกไม้สีม่วงไปทำอาหารด้วยนะคะ ไม่เคยกินสักทีนะ จะไปลองชิมนะคะ ต้องค่อยๆ หนามที่มือ โอ้ย ได้มาเท่านี้พอนะคะ ตัดไปที่ อุ้ย คือแทงทะลุถึงถุงมืออะ ตัดใบทิ้ง โอ้ย หั่นกับพื้นดีกว่า ไม่ไหว ได้มาแล้ว กินยากอะไรเช่นนี้ ได้มาเท่านี้เองนะคะ ตรงนี้ผักน้อยนะ ต้องรอฤดูใบไม้ผลิจริงๆนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปที่อื่นบ้าง เดี๋ยวจะไปตัดตรงที่ทางเข้าเมื่อกี้นะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน กลัวไอ้หนามมากเลย มันทะลุถุงมืออะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไป เดี๋ยวไปตัดตรงนู้นต่อ ผักชนิดนี้นะคะ ที่เรียกว่าใบบัวบกฝรั่ง กินได้นะคะ ตอนกุ๊กไก่ทำคลิปแรกๆ ไม่รู้ว่ากินได้ในจำนวนจำกัดนะคะ กินได้วันละไม่เกินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบนะ ในตลาดขายผักที่นี่มีขายนะคะ ปนไปกับผักชนิดอื่นนะ เพราะฉะนั้นกุ๊กไก่จะเก็บไป เนี่ยแก้โรคริดสีดวงทวารดีมากๆเลย กุ๊กไก่จะเก็บไปตรงนี้อ่อนๆ สักหน่อยนึง Come stai? Mi riconosci? Mm?
Eh, ha voglia di te.
<laughs> Sono andata dentro, c'è poca roba.
No, non c'è niente, non c'è niente, con questo freddo non c'è niente.
Mm. Sì, è vero.
L'ho guardato anch'io tante volte, la fa anche la mia moglie, la fa un pochino.
Guarda, crescono anche poco.
Eh?
Crescono poco.
No, non cresca, non cresca.
อืม
No.
มีน้อยตรงนี้ด้วยนะคะ คุณลุงบอกมันหนาวมาก มันก็เลยไม่โตนะ จริงๆนะคะ
Ciao. Boh, siamo qui.
อ่ะ พี่มิกได้เพื่อนคุยแล้ว เดี๋ยวกุ๊กไก่ตัดผักตรงนี้หน่อย เนี่ยตรงนี้ประมาณสักสี่ต้นได้มั้ง เอาไว้แบบนี้นะคะ